แนน แฟนไปคบกับมันเหรอ
อืม
ไม่ที่บอกแฟนมันยังไงแฟนมันไปคบกับคนนี้อ่ะมีนี่หมอมีแฟนใหม่แล้วอ่ะ
คุณนี่โยนเนี่ยคุณนี่โยนยังไง นี่หมอตัดไอ้หมอตัดใคร
ไอ้นี้มันทำเป็นไม่สนใจไม่รู้ว่าคบกับหนูมันทำเป็นไม่สนใจ แต่ผู้หญิงคนใหม่นี่คือไม่รู้ว่าคนไหนมันเพิ่งบอกหนูวันนี้
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ใครนี่
แล้วคนนี้คือใครอะน้อง
ไอ้หมอ ชอบโยนเนี่ย
คนนี้นะ
ชอบยุแย่มันชอบโยน
มันชอบยุแย่ชุบยอนอย่างนี้ใช่ปะ ประมาณนั้นนะ
อ๋อ เป็นตัวมันก็มีปัญหาผู้หญิงเนี่ย
แต่ตัวมันก็มีปัญหานะ
อืม
ตัวนี้มันตัวมันก็มีปัญหา
ดวงมันก็มีปัญหาครับ
ตัวมันก็มีปัญหานะ โอเคนะ น้องฟังหมอสวด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธกาโมกายะยายะเทวนังเทวนังสาธุปันเตพุทธกาโมกายะยายะเทวนังเทวนังสาธุปันเตพุทธกาโมกายะยายะเทวนังเทวนังสาธุปันเตอ ตัวเราหน่อย
เดี๋ยวหมอขอเสริมทรัพย์ในตัวน้องหน่อยนะ
เราราศีดีมันเหมือนอิ่มบุญนะ
เราราศีมันอิ่มบุญนะ
หมอสมาเสียนะลูกนะ
เดี๋ยวหมอเสริมราศีให้เราหน่อยนะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปเป็นใช้คาถาเขมรหน่อย
ต่อไปใช้คาถาเขมรหน่อยนะ
ว่าอมมึงคา
ท่องว่าโอม นี่น้ำเปล่าหรือน้ำอะไรอ่ะ น้ำเปล่า
โอเคหมอที่สวดถูกเดียว
หมอได้สวดถูกนะสั่งน้ำเปล่า
เพราะหมอทำให้หลายอย่างเลยอ่ะให้เรารวยเยอะๆเลยเพราะเรารายจ่ายเยอะเหมือนกัน
แล้วหมอทำให้เราหลายอย่างเลยให้เรารวยเยอะๆเลยเพราะเรารายจ่ายเยอะเหมือนกัน
ให้เวลาสีดีด้วย
ช่วยหนูเรื่องแฟนนะคะให้มัน
ไอ้หนึ่งแฟนมีปัญหาหมอช่วยแล้วนะแต่หมออยากเสริมทรัพย์ไปด้วย
มันหายไปเลย หมออยากเสริมทรัพย์ให้เราด้วย
วันนี้มันดีด้วย
แล้วไม่ติดต่อไม่อะไรมาเลย
เดี๋ยวหมอจัดการเอง
<laughs> โอเคไหมน้อง โอเคนะครับ โอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับ